ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ก็คลิปนี้พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา มาเห็นไฮ่เห็นนาแล้วก็ตอแตพี่น้องเอ้ย ทำไมมันแล้งอะไรขนาดนี้นี่ โอ้ยเนาะ มันสิได้เกี่ยวสิได้กินบ่ข้าวนี่ โอ้ย บุรีรัมย์นี่ ฝนตกมากอะพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง <laughs> พอแต่ดินชุ่ม ดินชุ่มแล้วก็หายไป กะมี FC ถามมาพี่น้อง เพิ่นบอกว่าข้าวมันน็อกปุ๋ย อาการข้าวน็อกปุ๋ยก็คือใบเหลืองนั่นแหละพี่น้อง ก็คือใส่ปุ๋ยหลายโพด ใส่ปุ๋ยหลายเกินไป แล้วบัดนี้ข้าวมันก็คือว่าเนาะ คือเป็นคนก็สำลักข้าวนั่นแหละ แม่นบ่ กินข้าวหลายก็สำลักข้าว เพิ่นก็เลย <coughs> มาถามแนวทางว่า ถ้าข้าวน็อกปุ๋ยนี่ เราจะแก้ยังไง แก้ยังไง กะวิธีการแก้ก็คือ ไม่มีพี่น้อง บ่มี มีวิธีเดียวก็คือปล่อยพี่น้อง ปล่อย ปล่อย ไม่ต้องทำอะไร ดูเรื่องน้ำอย่างเดียวพี่น้อง อย่าให้น้ำแห้ง เพราะว่าคือน้ำเนี่ยพี่น้อง มันเป็นตัวเจือจาง เจือจางปุ๋ย ให้ปุ๋ยนี่มันเจือจางไป ไม่ให้มันเข้มข้น ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือดูเรื่องน้ำพี่น้อง พยายามอย่าให้น้ำแห้ง สำหรับนาใครที่ใส่ปุ๋ยเยอะๆ นะ แล้วทีนี้ข้าวมันก็น็อกปุ๋ยเนี่ยเนาะ มันเฮ็ดให้ใบมันเหลือง ทำให้ต้นข้าวมันชะงักงัน ทำให้ต้นข้าวมันรั้งนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ฟื้นพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ฟื้น ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เพราะว่าถ้าเราไปทำมันปุ๊บ มันก็ มันอะไร มัน คือมันแนวใดล่ะ ผมคิดว่ามันข้าวน็อกปุ๋ยนี่มันเกิดจากเฮาใส่ปุ๋ยหลายโพดนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหลายเกินไป มันก็เลยเฮ็ดให้ระบบของต้นข้าวนี่มันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้แม่นบ่ มันก็ฟ้องออกมาทางใบ ทำให้ใบเหลืองหรือว่าใบมันชะงัก ชะงักการเจริญเติบโตไปสักระยะหนึ่งพี่น้อง แต่ก็ไม่นานหรอก ผมว่าไม่เกิน 2 อาทิตย์หรอก เดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวพี่น้อง ก็สำคัญนะพี่น้อง ข้าวที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยสำคัญเนี่ย คือพยายามพี่น้อง พยายามเบิ่งเรื่องน้ำ ย่างพยายามเบิ่งสำรวจแปลงนาน่ะ คืออย่าให้น้ำแห้งพี่น้อง ทำยังไงก็ได้ เพราะว่าถ้าน้ำแห้งปุ๊บนี่ คือว่าล่ะ ต้นข้าวน่ะ เวลามันจะดูดปุ๋ยไปใช้เนี่ย คือมันต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบในการ เขาเอิ้นว่าหยัง ลำเลียงสารอาหารนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องมั่นใจหรือว่าแน่ใจว่าน้ำเนี่ยจะต้องไม่แห้ง เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ย แล้วน้ำมันแห้งนี่ มันสิส่งผลพี่น้อง สิส่งผลต่อการดูดซึมของรากเนี่ย เพราะว่าคือว่าเนาะ คือมันระบบการสังเคราะห์แสง หรือว่าระบบการกินปุ๋ยของต้นข้าวเนี่ย คือมันจะดูดขึ้นมาก่อน แม่นบ่ มันดูดสารอาหารก่อน ดูดก็ดูดผ่านน้ำนี่แหละพี่น้อง ใช้น้ำเนี่ยลำเลียงขึ้นมาลำต้น ลำต้นแล้วก็เอาขึ้นมาใบ แม่นบ่ สังเคราะห์แสงเสร็จปุ๊บก็คายน้ำ คายน้ำออกในรูปแบบออกซิเจน เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นระบบหมุนเวียนพี่น้อง เป็นระบบหมุนเวียนก็คือ ดูดน้ำขึ้นมา สังเคราะห์แสงแล้วก็คายน้ำ ดูดน้ำขึ้นมา สังเคราะห์แสงแล้วก็คายน้ำ มันสิหมุนเวียนแบบนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ หลักการใส่ปุ๋ยนี่สำคัญนี่ คือต้องน้ำนี่แหละพี่น้อง น้ำเนี่ยต้องสำคัญ อย่าให้ดินแห้ง ดินชุ่มๆ แฉะๆ ได้พี่น้อง แต่อย่าให้แห้ง เพราะฉะนั้นก็สำหรับไอ้พี่น้องที่ถามมาว่า ข้าวน็อกปุ๋ย ข้าวรั้ง ใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวน็อก กลัวมันตาย กลัวมันเป็นโรค คือมันบ่เป็นดอกพี่น้อง ข้าวมันชะงักงัน ก็ไม่ต้องไปทำอะไรพี่น้อง บ่ต้องไปหาซื้อยงซื้อยาอิหยังมาฉีดดอก ข้าวน็อกปุ๋ยก็คือปล่อย ดูแลเฉพาะเรื่องน้ำอย่างเดียว อย่าให้น้ำแห้ง อย่าให้น้ำขาด แค่นั้นแหละ เพราะว่าถ้าน้ำแห้ง ถ้าน้ำขาดเนี่ย มันยิ่งจะเป็นการซ้ำเติมต้นข้าวเข้าไปอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะสังเคราะห์แสงไม่ได้ หรือว่าระบบร่างกายของต้นข้าวเนี่ยมันสิยิ่งชะงักไปอีกพี่น้อง เพราะว่าต้นข้าวนี่มันจะเจริญเติบโตได้นี่ มันต้องสังเคราะห์แสงแม่นบ่ มันต้องดูดธาตุอาหารมา มันไม่เหมือนคนพี่น้อง คนเราเนี่ย เราไม่ต้องสังเคราะห์แสง เฮากินเข้ามาเลย แล้วก็เคี้ยวๆ กลืนลงมา ระบบร่างกายของเรามันไม่ต้องพึ่งพาแสงไง แต่ว่าไอ้ระบบไอ้ของข้าวนี่คือมันต้องพึ่งพาแสงอาทิตย์ ต้องพึ่งพาการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นระบบการสังเคราะห์แสงก็ต้องใช้น้ำ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเป็นตัวสำคัญเลยพี่น้อง ก็สรุปก็คือสำหรับ FC ที่ถามมาว่า ข้าวน็อกปุ๋ยนี่จะทำยังไง ข้าวใบเหลือง ข้าวน็อกปุ๋ยนี่ ก็คือไม่ต้องทำอะไรพี่น้อง ก็คือปล่อยเลย ดูแค่น้ำอย่างเดียว ขังน้ำไว้ อย่าให้น้ำแห้ง แค่นั้นแหละ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน คลิปนี้สั้นๆ พี่น้องเอ้ย ก็มาเลาะดูนาเห็นแล้วก็ต๊อแต๊เศร้าใจ โอ้ย นี่ โอ้ จักสิเฮ็ดแนวใด น้ำก็บ่มี สิทำอะไรก็ไม่ได้ เห็น FC คอมเมนต์มาว่าตรงนั้นตรงนี้น้ำเยอะจะดูแลยังไงจะใส่ปุ๋ยแนวไหนก็โอ้อิจฉาพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ก็โอ้เป็นตะออนซ่อน ทำไมบุรีรัมย์มันไม่ท่วมบ้างวะนี่โอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรมากมาย ซ้ำนี่ละ